ได้ดูตอนแรกกันแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ตื่นเต้นไหมคะ
ครับผมก็จริงๆก็ตื่นเต้นมากๆครับเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเราเปิดกล้องแต่ 4 เดือนที่แล้ว จะคิดว่าไวก็ไวจะว่านานก็นานใช่
สรุปไวหรือนาน
ส่วนตัวผม
เป็นคำพังเพย
ส่วนตัวผมรู้สึกนานแต่ว่าพี่นิวอาจจะรู้สึกว่าไว
พี่นิวบอกว่าพี่นิวรู้สึกนานมากมันเป็น4 เดือนที่ขนาดนี้
ไวสิมีความสุขอยู่กับนักแสดงที่น่ารักเนาะ
ไม่มันไวเพราะว่าเราถ่ายจบแล้วไงแต่ว่าคนอื่นเขายังถ่ายไม่จบไงตอนเนี้ย
คุณพูดได้ว่าคุณเพิ่งถ่ายเพิ่งถ่าย4 เดือนดูคู่ผมด้วย
กี่เปอร์เซ็นต์
ผมเนี่ยยังไม่ได้เรียกได้ว่ายังไม่ได้เอาน้ำไปยังไม่ได้เอาเท้าไปแตะน้ำ
กำลังเริ่ม
แต่ก็มีบ้างแล้วมีบ้างแล้ว
ใช่ครับ
ใช่แล้วนิดหน่อย
เราจะได้ดูคู่เป็นก่อน
ใช่ครับ
จริงๆวันนี้จะได้ดูทุกคู่
ใช่ครับ
นิดอย่างละหน่อยเป็นแบบว่า test test แซมแซมกันไป
ใช่ครับผม
จริง ๆ แต่ละทุก EP ก็จะมีปนๆกันหมดเลยครับเราไม่ได้แบ่งแบบว่า3เป็น3 part อะไรอย่างงี้ใช่ครับ โคตรเพราะอะไรนะเชื่อไหม ขอโทษไม่ดังมาก
ดังมาโอ้โห
ผมเห็นไม่ใช่ที่ผมขำไม่ใช่ผมเห็นมันท่องแต่เมื่อกี้แล้ว ที่ตอบเนี่ยมันท่องมา
เอาเหรอ
มันท่องมาอยู่ตั้งแต่เมื่อกี้
เป๊ะเป๊ะเป๊ะ
ครับ
น่าสงสาร
ครับต่อครับผมอะไรนะครับ
ให้พี่ฟังซิมันหนูท่อง
ท่องอะไรมาเนี่ย
ก็เป็นเรื่องราวของความวุ่นๆของหนุ่มวิศวะนะครับผมในรั้วมหาลัยนะครับกับ ครับผมกับความสัมพันธ์นะครับแล้วก็เป็นสายรหัสเทวดานะครับ
เป๊ะอยู่เป๊ะอยู่
ท่องประมาณนี้ท่อง
ให้ผ่านไหมคะผู้กำกับท่องแบบนี้มา
ความวุ่นๆเลยนะพี่
ความวุ่นๆของสายรหัสเทวดาก็คือเป็นหนุ่มหน้าตาดีครับผม
มันวุ่นยังไงมันวุ่น
ยังไง
วุ่นวายมากๆเลยตอนเนี้ย
อันนี้ผมไม่ได้ท่องมาแล้ว
ครับผม
เห็นเขาบอกงานดีทุกชั้นปีจริงไหมคะ
จริงครับ
อันนี้ก็ถ้าพูดเองก็อาจจะดูอวยตัวเองไปหน่อยนะครับผมแต่ด้วยจาก
มามุกนี้มามุก
แต่ว่าจากดีกรีที่พวกเราประสบการณ์ของพวกเราที่หล่อหลอมพวกเราเป็นทางวันนี้นะครับผมก็ต้องขอบคุณ GMMTV ที่ทำให้เราเฉิดฉายยิ่งขึ้นไปอีกนะครับผม
ใครหมั่นไส้สามารถกระทืบได้เลยนะครับผมอนุญาตนะครับ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสายรหัสนี้หน้าตาดีไหม
ครับผม
แต่ที่ยืนอยู่ณตรงนี้ก็มีแค่6คนนะฮะ
ก็มี6คนไงครับ
ผมไม่ได้อยู่ในสายคุณนะ
อ้าว
ผมก็ไม่ได้อยู่นะ
ไม่เราอยู่กันแค่นี้1 2 3 4
พวกเราหน้าตาพวกเราหน้าตาดีสายรหัสเทวดาครับ
ครับตาพูดบ้างลูก
ครับผม
ครับมาตรงกลางเลยนี่ไม่ต้องหนีไม่ต้องหนี
เขาว่าไม่ได้หนีมึงอ่ะหนีไปไหน
เดี๋ยวไปหาไม่ต้องหาไม่ต้องหา
ครับ
เอา part ของพี่เพิร์ธกับพี่ซันต้า
ครับผม part ของพวกเราฮะก็จะได้เห็นความ contrast กันแน่นอนครับผม
คนนึงแบบมืดมนคนนึงแบบสว่างมาก
ครับ ก็เรียกได้ว่าเข้ามาเป็นความสดใสให้ชีวิตเขา
คู่เราก็ถ่ายไปประมาณ 50%ได้แหละ
5%
5%อาจจะน้อยเกินไป
ครับผมประมาณ 50 ได้ครับผมครับ
5%น่าจะฝั่งนู้น
ใช่ครับเนี่ย5%ไม่ผมมายืนยันได้เพราะผมไปคู่เขาบ่อย
ใช่
อ่า
ผมเป็นกหอคอบ่อยไง
อ่า
แล้วก็รู้สึกว่าบางทีมันก็เหงาบ้าง
อืม
แล้วเราก็ spoil ได้สิ
ยังก็ไม่รู้ครับ นี่จะให้หลุดตลอดเลยนะ บุ๊กก็โดนไปรอบหนึ่งแล้วนะ
โดนอะไรผมไม่เคยโดนอะไรเลยครับ
อ๋อครับ
อ่ะอย่างวันนี้นอกจากที่จะได้ดูตอนแรกมีความพิเศษอะไรกับแฟนๆที่มาดูวันนี้บ้างคะ
ความพิเศษของวันนี้นะครับหนึ่งเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมีโชว์สุด special สุดๆเลยครับผม ไม่เคยแบบโชว์อย่างนี้ที่ไหนมาก่อนเลย จริง ๆ ครับผม รับรองว่าวันนี้ Amazing กระดิ่งห้อยแน่ๆครับ ใครที่แบบซื้อบัตรเข้ามา
กระดิ่งห้อยคืออะไรครับ
อะไรนะครับ
กระดิ่งห้อยคืออะไรครับ
มันเป็นคำพังเพย
คือเราจะทำ
มีแต่กระดิ่งแมวไม่ใช่เหรอ
กระดิ่ง
กระดิ่งห้อย
กระดิ่งห้อยไงเหมือนลูกแมวอะไรเงี้ย
ก็คือมีโชว์พิเศษ
มีโชว์พิเศษครับผม
ลำกระบองไฟครับ
อ่า
พ่นไฟเหมือนที่เห็นในชายหาด
แต่ถ้าจูไม่ทำเนี่ยเขาไลฟ์แล้วนะ ถ้าจูไม่ทำนะ
อืม
เก็บ
อันนั้นไม่มีครับไม่มี
อ่ะนอกจากความพิเศษคือความพิเศษคือโชว์6คนหรือว่าโชว์ยังไงคะ
ไม่บอกหรอก
เออ
พูดอย่างนี้คือเราอ่ะมีโชว์พิเศษแต่ว่าที่บอกได้เนี่ยเอ้ยบอกได้ปะไม่ได้
เอาแล้วโดนแล้ว
แต่ว่า
โดนแน่
เพลงมาด้วยไง
เราปล่อยเพลง
ได้ฟังเพลง
ก็อันนั้นก็ได้ฟังอยู่แล้วแหละ
ครับผม
เพลงรวมของเรา 6 คน
ครับ
แต่ว่าที่ปล่อยวันนี้ก็ยังมีอีก
ใช่ครับหนึ่งทุ่ม
เพลงอะไรครับเพลงอะไรครับ
อะไรไม่รู้
ขายให้หน่อยครับ ผู้ร้ายอะไรไม่รู้เอ้ย
หน้าปกมันเป็นแบบว่าผู้ชายกล้ามโตๆทำอย่างนี้อยู่อะผู้ชายกล้ามโต
ชื่อเพลงผู้ร้ายปากแข็ง Official MV ปล่อยวันนี้1 ทุ่มนะครับผมทาง YouTube GMM นะครับ ใช่ครับ
ครับ
เพลงนี้ความพิเศษมันอยู่ตรงไหนคะพี่กรณ์
เพลงนี้
ความพิเศษมันอยู่ที่ความน่ารักครับผม
อ่ะยังไงฮะน่ารัก
จะบอกว่า MV น่ารักมากครับผมเราเพิ่งไปถ่ายกันมาครับผม
ยังไงอีกครับ
แค่นี้แหละครับน่ารัก
สักนิดนึงไหมสักประโยคนึง
แค่นี้ครับ
ทำ
ครับบุ๊กมีภูมิคุ้มกันแล้วบุ๊กจะไม่ตอบอะไรทั้งนั้นเลยครับ
กระเทอะ
เป็นชื่อเพลงว่าผู้ร้ายปาก
ผมว่า inspiration ก็คงมาจากแบบ ฟอสบุ๊ค อะไรอย่างเงี้ยครับแบบว่าเป็นแบบผู้ร้ายปากแข็งเป็นเพลงแบบเป็นเพลงรักสนุกสนุกอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบคนนึงอาจจะแบบเป็นคนปากแข็งอีกคนนึงก็แบบทำไมเธอไม่บอกฉันตรงๆสักทีอะไรอย่างเงี้ย
คืออันนี้เราระบายอะไรหรือเปล่า
เรากำลัง
เพราะเห็นเหมือนแบบ
อ๋ออันนี้คือแบบ inspiration ของเพลงครับผมที่แบบว่าผมอธิบายให้พี่ๆนักข่าวฟังใช่
เยี่ยมมากเลย
เห็นแบบว่าเห็นว่าช่วงนี้มันมีมีช่วงแบบคนปากแข็งคนร้ายๆอะไรอย่างนี้ไง
อะไรอะครับ
พี่เพิร์ธจะมาช่วยชีวิตด้วย
เกิดอาการหล่นเกิดขึ้น
เพชรหลุดเพชรหลุดครับผมต่อได้ฮะต่อได้ต่อได้ฮะ
ก็คือไม่ได้ ไม่ได้มีอะไรช่วงนี้ใช่ไหมคะไม่มีใครปากแข็งอะไรช่วงนี้
อ๋อไม่มีครับไม่มีครับผมกับบุ๊กช่วงนี้ก็รักกันดีครับผมตีกันตายช่วงนี้ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับผมช่วงนี้รักกันดีครับตอบเขาสิ
ไม่มี ก็คุณตอบอยู่คนเดียวผมก็ตอบไง
เห็นไหมฮะผมบอกแล้วรักกันดีครับรักกันดีครับใช่ฮะ
จริงไหมคะที่เราแบบติด character ตัวละครแบบใช้ในชีวิตประจำวันทุกวันนี้ด้วย
โหจริงๆอาร์คนี่เล่นยากมากครับตัวจริงผมไม่ใช่คนอย่างนั้นเลย
อันนี้ใครบอกครับ
ผมบอกตัวเอง
แล้วคนอื่นๆล่ะคะ
เป็นไงฮะพี่ฟอสไม่เหมือนพี่อาร์คนะฮะ
เหมือนจ้า
ใครพอจะยืนยันได้คะว่าไม่เหมือน
เหมือนเป๊ะ
คือพี่อาร์คเขาอาจจะดุกว่านิดนึงครับเขาอาจจะนิ่งกว่าฟอสก็รั่วๆนิดหน่อย
เออ
มีความแบบตึงโป๊ะ
พอแบบโซเชียลแบบรั่วๆนิดนึงเลย
โอเค
อ่ะแล้วอ่ะ
ครับ
คู่ต่อไปคือพี่เพิร์ธกับ
ครับผม
ครับ
เออเสียงหวาน
ทำไมเสียงหวาน
เสียงหวานเลย
เออยังไงอะคะ
ไงครับวันนี้
ความมืดมนของคุณจะหมดไปวันนี้ใช่ไหมคะ character ในเรื่อง
character
character มืดมน
พี่มืดมนกับน้อง
คนนี้
แสงสว่าง
พี่มืดมนกับน้องสดใส
อ่า
ครับผมก็ในเรื่องก็จะได้เห็น <laughs> กันนะครับ เข้ามาเป็นความสดใสให้โยธานะครับ
เออ
แต่จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามครับ
มันก็มีความวุ่นวายแบบช่วงแรกๆอะไรแบบนี้ฮะ
อืม
แบบตอนที่แบบได้มาเป็น roommate กันในห้อง
อืม
จริงๆตัวละครของเราจะอยู่
ครับผม
แบบในห้องนะ
ใช่ใช่
ความสัมพันธ์มัน
เป็นหลัก
เกิดจากการเป็น roommate กันเลย
อืม
อยู่ในห้องมันฟังดูแปลก
นะจริง
แต่สดใสแน่นอนครับเต้น TikTok ทุกวันเลย
จริง
ไม่คือเพราะว่ากำลังจะบอกว่าคนเขาก็แซวว่าพอมีเซนต้ามาพี่เพิร์ธสดใสขึ้นเยอะเลย
ก็จริงจริงก็แบบเขาก็ชวนทำอะไรในสิ่งที่เราไม่เคยทำมาก่อนเลยทำให้เปิดใจหลาย ๆ เรื่องครับใช่
ๆแต่ก็ตกใจเหมือนกันที่พี่เขายอมเต้นด้วย
อืม
เรื่องเต้นนี่อันดับแรกเลย สมัยก่อนนี่ไม่เต้นเลย
ใช่ครับใช่รูปเมื่อก่อนก็ลงแต่สีดำ
อ่า
พอเจอแซนต้าลงรูปหลากสีเลยเห็นไหม
เปิดใจแค่เรื่องลงรูปเรื่องเต้นเหรอคะเรื่องอื่นเปิดใจไหมคะ
อืม
นี่
มีเพิร์ธมี step โชว์ให้ดูไหม
เออ
ล่าสุด
เนี่ย
ได้ไหมล่ะมีสักหน่อยไหมแบบว่าอยากเห็นนะ
แต่ปกติก็เต้นกับพี่จูไง
อันนี้จริงอันนี้จริง
ต้องไปด้วยกัน
ใช่ครับ
พี่จูอะอยาก
รู้เลยนะไม่แพ้ทีมใครอ่ะ
เอามาคู่นี้บ้าง
อ่ะ
ครับ
ฝั่งนี้ครับฝั่งนี้
ครับผม
พูดขึ้นเยอะแล้วยัง
อะไรนะครับ
เก่งขึ้นเยอะแล้วยังอยู่
ก็พยายามเรียนรู้จากพี่จูอยู่ครับเพราะว่าเขาพูดไม่หยุดเลย
แปลว่าอะไร
ไม่เรียนรู้สิ่งดีๆไง
จริงป่ะจริงป่ะคือหมายถึงว่าพอแบบอยู่กับจูแล้วเราต้องพูดเยอะขึ้นอะ
ก็จริงครับ เพราะว่าพี่เขาพูดเยอะไงเราก็ได้เรียนรู้
จูไม่ได้พูดเยอะจูพูดมาก
ผม
รัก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 
โอเคเมื่อกี้ฝากไว้ก่อนนะ
เออ
ก่อนครับ
ก็เลยต้องพูด
ก็ได้เรียนรู้มาครับแบบว่าทักษะการพูด
เดี๋ยววันนี้มาร์คจะโชว์ skill นะครับ
อ่า
ในการอธิบายตัวละครของทั้งคู่
อ่า
ถ้าพร้อมแล้วถ้าพี่ๆพร้อมแล้ว เชิญรับฟังได้เลยครับ
ไฟฟ้าครับไฟฟ้า character เป็นยังไงะ
เอาน้องวายก่อนเดี๋ยวลืม
โอเคโอเค
อย่ามึงเงียบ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 อย่ายุ่งอย่ายุ่ง
เอา เนี่ยจะเป็นนักศึกษาปีหนึ่งที่แบบว่า character เขาจะเป็นคนที่มีความง่วงๆซึมๆอยู่ตลอดเวลา แล้วก็เขาจะมีปมในใจก็คือเรื่องความรัก
อืม
แล้วก็การที่เขาไม่ได้เจอกับพี่ไฟฟ้าเนี่ยเพราะว่าเขาเป็นน้องรหัสของโยธา
อืม
ครับ
แต่ว่าโยธาเนี่ยเขาไปยุ่งอยู่กับ roommate ของเขา
อืม
พี่ไฟฟ้าก็เลยอาสามาเป็นพี่รหัสเราแทนมาดูแลแทนไอ้ทีนี้เขาก็มารู้เรื่องปมความรักของเรา
อ่า อืม
เขาก็เลยอาสาที่จะช่วยสอนเราจีบ
อ่า
อันนี้ character หรือเรื่องย่อครับ
เดี๋ยวรอฟังน้องให้จบก่อน
อ่ะกำลังจะโยงไปไงพี่นิวใจเย็นๆใจเย็น
ไว้ประมาณนี้เพราะ
ใจเย็น
เนี่ยจบเรื่องแล้วเนี่ย
อยู่ประมาณนี้ก่อน
เอ๊ะเมื่อกี้เขาถาม character เป็นยังไงนะ
เนี่ยจบเรื่องพอดี character พี่ฟ้า
character ไฟฟ้า
อ่ะ
ยังไงเป็นยังไง
เมื่อกี้ก็ฟังเพลินเลยไม่
ให้มาร์คเล่าไง
ใช่ใช่ใช่
ก็พี่ไฟฟ้าเขาก็จะเป็นคน friendly เป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดีกับทุกคน
อืม
ทุกคนในคณะทุกคนที่เจอ
ใช่ครับ
ประมาณนั้น
เหมือนเลย
เอาครับปรบมือครับ
อ่า
ถูกต้องไหม
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
แต่มีอีกหนึ่งอย่างที่อยากจะรู้ค่ะบุ๊คขา
ครับ
ใน
บุ๊กเหรอ
ซีรีส์เรื่องนี้มีแขกรับเชิญเยอะไหมคะ
ครับ ถ้าแขกรับเชิญเยอะครับ เยอะครับ
ใครบ้าง
จริง ๆ แขกรับเชิญชับชับ
มีพาย
จริง ๆ แขกรับถุยจริง ๆ แขกรับเชิญเนี่ยนะครับ มีเยอะมากครับ
ของเรากำลังกุมอกอยู่
มีเยอะมากครับ มีประมาณ 30 ชีวิตเลยครับ
อ่า
ใช่
ใครบ้างนะ
ก็ต้องรอติดตามครับ อันนี้ผมไม่รู้จริง ๆ ครับ จริง ๆ เพราะว่าวันวันวันอยู่แต่กับฟอสอะไรเงี้ยก็ถ่ายแค่กับฟอสสองคน ไม่รู้
พอจะรู้ไหมคะว่า
อะไรนะครับ
ใครบ้างเป็นแขกรับเชิญ
เอาเยอะเลยครับผม
อ่าใช่
แน่ๆพี่ถา
อ่าพี่ถามมาเล่นเป็นรุ่นพี่
มาเล่นเป็นอาจารย์มหาลัย
อาจารย์
เป็นเจ้าของมหาลัย
จำผิด
ถามจริงอันนี้จริงปะ
เอ้าเชื่ออะไรกูได้บ้างล่ะ
มีพี่เอ็กซ์ด้วยนะพี่เอ็กซ์ด้วยเล่น
พี่เอกเป็นพี่เอกเป็นภาคครับเป็นภาคเป็นหัวหน้าภาคไฟฟ้า
จ้าโอเค
ไปเรื่อยเลยไปเรื่อยเลย
มาครับ
คือแปลว่าแบบดูตั้งแต่แบบตอนแรกจนตอนสุดท้ายรับรองว่าเจอแบบแขกรับเชิญแน่ๆ
โอ้เยอะครับผมเยอะมากครับ
คนที่แบบแฟนๆจะเซอร์ไพรส์และว้าวมาค่ะ
โอ้มีหลายคนเลยครับผม
ครับผม
กว่าจะดึงมาได้หลาย ๆ คนนี่คิวค่อนข้างยากครับผม
พอแล้ว
เหมือนพี่เพิร์ธจะอยากจะพูด
อ๋อผมถ่ายไป 50%ครับ ไม่ค่อยได้เจอใครเลย
ฮัลโหลครับอ๋อหมดเวลาแล้วครับหมดเวลาเขาเรียกเขาตามแล้วครับ
แต่มีเห็นว่ามีอีกคนนึงทุ่มทุนในการเล่นตัวละครนั้น ไปซื้อรองเท้าสตันไปเรียนเตะฟุตใช่บอกว่าเขาเรียกอะไร
อ๋อ
เตะฟุตบอลอันนั้นคนนั้นคือ
เพิร์ด
เพิร์ธเตะบอลเนี่ยเหรอครับโยนเท้าไม่มี
คุณฟอสคุณฟอสคุณฟอส
ครับผม ก็ทั้งชีวิตเราดูบอลอย่างเดียว เราไม่เคยเล่นฟุตบอล เราก็แบบว่าพอเป็นพี่อาร์คเนี่ยเขาบอกเขาเป็นนักบอลมหาลัย เราก็จะแบบว่าถ้าจะไปเตะแม้แต่แปบอลเรายังแปไม่เป็น เราก็จะเขินตัวเองไปหน่อยอะไรเงี้ย เราก็เลยต้องไปส่งเสียตัวเองเรียน
ส่งเสีย
ใช่นะครับ เรียนแถวบ้านมันเป็นแบบสนามแถวสายไหมอะไรอย่างเงี้ยคืออันเนี้ยจ่ายเองไง จ่ายเองจ่ายเองเลยใช่ครับ ไม่ใช่หรอกไองบประมาณอย่างอื่นผมจะเอาไปลงกับการเรียนร้องเพลง ไอเตะบอลเดี๋ยวจ่ายเองไม่เป็นไรอะไม่อยากให้อะไรไปเบียดอันนั้น
ก็คือไปเรียนอะ step อะไรแบบว่า
ก็เรียนแปเรียนแปเรียนเลี้ยงอะไรเงี้ยครับใช่เรียนยิงอะไรอย่างเงี้ยครับฟรีคิก เรียนสับหลอกหลอกยันขาตัวเองอะฮะ บอลอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย
คือนี่ ในเรื่องเขาต้องเล่นเป็นตำแหน่งอะไรศูนย์หน้ากองกลาง
อ๋อผมเป็น false nine
คืออะไรครับ false nine
คืออะไรวะ
ครับโหกองหน้าตัวเป้าไงเพื่อน ผมเป็นกองหน้าตัวเป้า number nine
เขาเรียนจริงเห็นไหมรู้
ครับ
ก็คือตั้งใจที่แบบว่าคือไม่ได้แบบอยากแค่ถ่ายให้เห็นว่าเอ้ยเท่ๆเฉย
ใช่ครับมันถ้าเราทำไม่เป็นแล้วเราจะไปอินได้ยังไงอ่ะ ถือว่าเรารับมาแล้วเราก็ต้องอันไหนที่เราไม่ได้เราก็ต้องไปเรียนเราก็ต้องไปพยายาม ไม่งั้นมันก็แบบไปเตะใครจะไปเชื่อ ตัวเราเองยังไม่เชื่อเลยมันไม่ได้ฮะเราก็ต้องให้มันอินกับ character หน่อยอะไรเงี้ย
ซื้อสตั๊ดมา
ใช่ครับซื้อสตาร์ทครับก็กดตัว top เลยฮะ จะถูกจะแพงเอาแพงสุดไว้ก่อน ใช่ฮะเตะไป10 ครั้งครับเรียน10 ครั้งครบคอร์สละ 7,500
บอกราคาด้วยเหรอ
บอกราคาด้วย
ไม่บอกก็ได้ โฆษณาเลย
บอกพี่เอกก็ได้ค่ะพี่เอกจะได้
ตั้งใจครับแบบเราโอเคเราเงินที่เราจ่ายไปรู้สึกเลยว่าคุ้มทุกบาทมาก
สตั๊ดคือเราซื้อแล้วเราเอาไปใช้ในกล่องปะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ F50 ครับผมสปอนเซอร์เขาได้นะครับจ่ายเองเมื่อกี้
มีคนอื่นที่ไปทุ่มเททุ่มทุนเหมือนเขาอีกไหมคะ
ผมยังไม่ได้ถ่ายสิครับ เรียนอะไรบ้าง
เดี๋ยวรอจูถ่ายจูทักมาเดี๋ยวเรามาสัม
อย่างนี้ผมต้องไปเรียนวิศวะไฟฟ้ามาก่อนไหมครับ4 ปีแล้วค่อยมาถ่ายอย่างนี้
เอาเลยเอาเลย
ลองดู
เอาเลยเอาเลย
ลองบักกี้
เรียนจบหน้าจะไปก่อนเล่นไม่ได้แล้ว
อ่ะให้ฝากถึงแฟนๆที่จะมาดูตอนแรกถึงไม่ได้มาดูในโรงก็ดูได้ที่ไหนยังไงบ้างคะ
ให้มาร์คฝากไหมให้มาร์คฝากไหม
มาฝากลงมา
มานี่เหงื่อออก เ
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยไงเดี๋ยวเราช่วยกันทุกคน
โอเค
แล้วเขาบอก
ย้อนหลังเหรอครับ
ไม่ครับ ไม่
ฝาก
อ๋อ
คนที่มาดูวันนี้ก่อน
EP แรกก่อนลูก
EP
ก็ EP แรกก็เดี๋ยววันนี้ทุกคนดูพร้อมกันนะครับ เวลา2 ทุ่มครึ่งก็ใครที่มาก็เดี๋ยววันนี้เจอกัน แต่ถ้าใครที่ไม่ได้มาก็ทาง GMM 25 ครับ2 ทุ่มครึ่ง แล้วก็
โอเค ไม่ตบไม่ตบ
แล้วก็ทั่วโลกดูได้ทาง YouTube นะครับผม GMM Official GMMTV Official ครับ
ได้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 
ครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ กับสายรหัสเทวดานะครับ Perfect 10 Liner นะครับ อยู่กันยาวๆนะครับ วันนี้นะไปอีก 5 เดือน 20 วันนะครับผม 24 EP เจอกันยาวๆนะครับผมรับรองว่าสนุกแน่นอนครับผม ยังไงนะฮะ นี่วิศวกรรมประสาทอันนี้ครับแสงสว่างความมืด
วิศวกรรมไฟฟ้า
วิศวกรรมไฟฟ้า อันนี้ยังไงฮะ
วิศวกรรมไฟฟ้า
วิศวะไฟฟ้า สนุกแน่นอนครับผมมั่นใจครับ
ครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับครับ
Welcome to Star Society.